ข้าพเจ้าจะเปรมปรีอย่างยิ่งในพระยาเวห์ ใจของข้าพเจ้าจะลิงโลดในพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงสวมเสื้อผ้าแห่งความรอดให้ข้าพเจ้า พระองค์ทรงคลุมข้าพเจ้าด้วยเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรม เหมือนเจ้าบ่าวที่โพกศีรษะแบบปุโรหิต และเหมือนเจ้าสาวที่แต่งตัวด้วยเพชรพลอย สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 31 มกราคม 2023 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้มาจากหนังสือไฟของพระเจ้า ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหะประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ อดทนรอคอยอย่างไม่ลดละ ดังสาวก 120 คน คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ การเป็นผู้รับใช้พระเจ้าในยุคสุดท้ายนี้นะคะ เราจะต้องเต็มล้นไปด้วยฤทธิเดช ไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ และการเจิมที่มาจากพระเจ้า และให้พระเจ้านั้นเป็นผู้นำชีวิตของเรา เราต้องรู้จักที่จะแสวงหาพระเจ้ามากขึ้น ยอมจำนนให้พระเจ้ามาแตะชีวิต บางครั้งนะคะ พระเจ้าอาจจะไม่ได้แตะเราในทันที แต่พระองค์จะทรงดูว่า เรานั้นมีหัวใจที่จะอดทนและรอคอยพระองค์หรือเปล่า เหมือนอย่างสาวกของพระเยซูคริสต์ เมื่อครั้งที่พระองค์ทรงตรัสสั่งให้พวกเขานั้นรอรับพระราชทานพระวิญญาณบริสุทธิ์และฤทธิเดชของพระเจ้า ทั้งหมด 500 คน แต่มีเพียงแค่ 120 คนเท่านั้นที่มีจิตใจที่อดทนรอคอยนะคะ ในพระธรรมกิจการบทที่ 2 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อวันเทศกาลเพนเทคอสต์มาถึง จำพวกศิษย์จึงรวมอยู่ในที่แห่งเดียวกัน ในทันใดนั้นมีเสียงมาจากฟ้าเหมือนเสียงพายุกล้าสั่นก้องทั่วตึกที่เขานั่งอยู่นั้น มีเปลวไฟสันฐานเหมือนลิ้นปรากฏแก่เขากระจายอยู่บนลิ้นทุกคน เขาเหล่านั้นก็ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงตั้งต้นพูดภาษาอื่นๆตามที่พระวิญญาณทรงโปรดให้พูด สาวก120คนนั้นนะคะ นั่งอยู่รอคอยด้วยความอดทน และอธิษฐานแสวงหาการเทล้นของพระวิญญาณอย่างไม่หยุดยั้งนะคะ ซึ่งเป็นเวลา10วันเต็มๆ ทันใดนั้นเปลวไฟของพระเจ้าก็ลงมาเป็นสันฐานเหมือนกับลิ้นลงบนตัวของเขาทุกคน พวกเขานะคะก็เต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพูดภาษาแปลกๆและมีอาการเหมือนคนเมา ซึ่งพวกเขานั้น ยอมทิ้งทุกอย่างเชื่อฟังพระเยซู ยอมจำนน อดทนรอคอยอย่างไม่ลดละ พวกเขาจึงได้รับตามที่ทรงสัญญาไว้กับพวกเขานะคะ คุณผู้ฟังคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงสอนพวกลูกทุกคนให้รู้จักมีใจที่อดทนและรอคอยพระองค์อย่างไม่ลดละ ขอบคุณสำหรับตัวอย่างที่ดีของสาวก120 คนที่เขามุ่งมั่นอดทนรอคอยเพียรอธิษฐานจนกระทั่งพวกเขานั้นได้รับ ตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้กับพวกเขา ขอที่หัวใจของพวกลูกทุกคนนั้นจะบากบั่นไม่ลดละ หรือเลิกราง่ายๆเพื่อที่จะได้รับตามพระสัญญานั้นจากพระองค์เช่นกัน อธิษฐานร่วมกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ และพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ